ครับทุกคนตอนนี้อยู่ที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงบ้านรุ่นตำบลอาโปอำเภอบัวเชษ จังหวัดสุรินทร์นะครับ เห็นพิทัศน์แวบๆมานะ มาทำอะไรนะครับนี่ วันนี้นะครับ แอดจะมาเอาจีวรหลวงปู่แล้วก็เหรียญหลวงปู่ที่จะไปส่งให้ FC เด้อนะครับ นะครับมาแล้วครับ เอาพิทัศน์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับจูกะเจลอสุขสบาย
ครับอ้าวนี่ครับมาแล้วครับจีวรหลวงปู่อันนี้คืออะไรนั่น
อ๋ออันนี้ชุดผ้าไตรถวายหลวงปู่ ให้พี่ จำชื่อไม่ได้ขายคอนโดแล้วก็เอา เหรียญ คุณแผนชุดสุดท้าย มาช่วยบูรณะสถานที่กระท่อมละสังขาร
โอ้จะเอาคุณเพนหลวงปู่สวงที่จะส่งให้
ครับ
FC แล้วก็ ผ้าไตร
ชุดจีวร
จีวรหลวงปู่เคยใช
ของหลวงปู่
้
ครับ
ส่งให้พร้อม
ปี 36
ปี36วันนี้มีจีวรที่อธิษฐานจิตให้ FC พี่อ้อยเจ๊อ้อยนะครับ
ครับ
ที่จะมาจะขายคอนโดใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้ก็
ก็เลยมาขอบารมีหลวงปู่สวงขายคอนโดแลกปัจจัย
ครับอันนี้มาพร้อมกันกับอธิษฐานจิตเลยอ่ะหนักนะเดี๋ยวค่อยไปขึ้นไปข้างบนดีกว่าเนาะ
ครับ ก็เพื่อ FC ไม่หนักเท่าไหร่หรอกพี่
ไม่หนักเท่าไหร่
ครับอันนี้ขอเข้ามา
ไป
ตรงหน้าหลวงปู่ตรงนี้ก่อน
ครับ
ครับ
โอเคแล้วก็เราค่อย คุณเพชรหลวงปู่สวงก็จะเป็นกสิณไฟ โอ้
ทำไมเป็นอย่างนี้พี่วันนี้
ตก
<laughs>
มันหนักนะครับ
ไม่สองครั้งแล้ว ยังไงก็ต้องเรียนรุ่นนี้
ออกแน่นอน
ราคาตรงนี้ก็คือ499
499
แต่บาร์โค้ด อยากรู้ตัวไหน
ตกสองรอบบ่องค์นี้
สองรอบครับ
ตกสองรอบทุกคน เห็นตกจะเสียงดังปั้งอยู่นู่นเมื่อกี้นี่รอบนั้น
707
707
ครับ
707บาร์โค้ด707
707
เดี๋ยวเอาเลขนี้ก็ได้อะไม่ต้อง
คุณแผน
คุณแผนรุ่นสุดท้ายรุ่นแรกเนาะ
รุ่นแรกแต่ชุดสุดท้าย
แล้วก็ชุดสุดท้าย หมดแล้วหมดเลย
ก็จะมีจีวรเพราะหลวงปู่ นั่งอยู่หน้ากองไฟพี่และท่านหยิบปลุกเสกให้
อ๋อครับ
ครับพี่ก็ดู ถ่ายดูใกล้ๆก็ได้
นี่มาตกอยู่นี่เลย
ครับหยิบปลุกเสกให้แล้วก็ผมก็ดึง องค์ที่เปิด
แปลกไหมมางายใส่ กองไฟหลวงปู่เลยดูสิ คว่ำเลยไม่ได้แสดงนั่น
ครับหลวงปู่
สาธุทุกคนนะครับนี่จะส่งให้ FC ใครได้ก็ขอเป็นบุญบาสนาบารมี
สาธุเราไว้คนเขากันระบอก ลังระบาดแก่ระบือลือตาที่ จีวรในบ้านเราคือประตือนี่ก็คนเจ้านางบ้านเจกตอนหนังเรียนรุ่นนี้ดะกูหนึ่งรุ่นนี้เจอเราเพีย ปีดองใหม่ๆแล้วก็มาครั้งที่สองก็ ที่ขุมทรัพย์เห็นต่อหน้าเลยเมื่อกี้ก็ หล่นเหมือนกัน เหรียญรุ่นนี้ แตกเลย แตกเลยพี่รุ่นนี้
เหรียญ
แตกกรอบ
กรอบแตก
ครับตกครั้งที่สองแตกเลยผมก็เอา
แตก3ตัวเลยบ่นี่
ครับเอาบาร์โค้ด ชุดนี้ก็คือ707
707
ครับ707อันนี้สำหรับ เราวันนี้
วันนี้นะครับแนวทางวันนี้เลย707 นะครับ
ครับ ทางวันนี้ก็เลย
อันนี้ไม่ใช่ความฝันนะเป็น707เลข
ลูกหลานขอ เก็บจีวรเอาไว้ตัดใส่พร้อมเหรียญรุ่นนี้ หลวงปู่ ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่ดึงไปปลุกเสกแล้วสาธุสาธุ ขออธิษฐานจิต คอนโดตรงนี้เลยที่
เอาเลยทัดเขียนเลขคอนโดกันได้อ่ะ เจออยไม่ต้องขายคอนโดแล้วครับได้เลขไปแล้วก็ซื้อเอาเลขเดียวเลยดีกว่า707นะครับทุกคน พี่ทัศน์เล่าให้ฟังนิดหนึ่งเลขตัวนี้มาอย่างไงนะ
เลขตัวนี้บอกพี่
ครับผมเล่า FC ฟัง
คือผมตั้งจิต อธิษฐาน เอาชุดผ้าไตร มาถวายเพื่อจะ บอกกล่าวหลวงปู่ ขอบารมีหลวงปู่ให้พี่อ้อยเนาะพูด
เจอ้อยนะครับ
ครับพี่อ้อยว่าจะขายคอนโด แล้วผมก็เอาเหรียญมาพร้อมที่จะปล่อยให้หมดก็คือจะเอาปัจจัยซื้อธูปซื้อเทียนซื้อฟืนก่อไฟซื้อต่างๆนั่นแหละ
ครับ
ครั้งเป็น ชุดสุดท้าย
ชุดสุดท้ายเรือ
ให้หมด
ไม่ถึงร้อยหรอก
ครับ
หมดแล้วหมดเลย
ให้หมด ก็เลยชุดนี้ก็จะเอา ชุดจีวรหลวงปู่ที่ผมเก็บไว้ตั้งแต่ปี36ครับ เก็บไว้ก็ เอามาตัดใส่ให้หนึ่งเหรียญก็หนึ่งชุด ครับหนึ่งเหรียญต่อหนึ่งชุดจะส่งให้ FC ถ้า FC สนใจหรืออยากช่วยบูรณะ อยากช่วย ก็คือขอกองทุนเอาไว้
ครับ
ซื้อธูปซื้อเทียนซื้อฟืนกองไฟ
โทรมาได้เลยเบอร์ข้างล่าง หรือว่าใครมากระท่อมละสังขารมหาพิทัศน์โดยตรงเลยก็ได้เด้อ
แล้วก็เอามาก็ ตกตรงนั้นหนึ่งครั้ง
ตก หนึ่งครั้ง
ครับแต่จีวรไม่ตกตกเฉพาะเหรียญสององค์
เดี๋ยวมาตรงนี้ก็ตกอีก
ครับพอปุ๊บผมจะกราบหลวงปู่ก็ตกเหมือนหลวงปู่ดึงจีวร เหรียญมาปลุกเสก เหรียญนี้จะเป็นเหรียญพิเศษสององค์นี้
สององค์นี้พิเศษเลยพิเศษเลยวงเล็บพิเศษเลย
ครับ พิเศษผมจะเขียนไว้เลย องค์นี้จะเป็นองค์พิเศษอันนี้ได้ใครก็
ไม่รู้แล้ว
ไม่รู้
บางทีให้เจอ้อยเลยก็ได้เพราะว่า เป็นคนที่ให้พิทัศน์อธิษฐานจิต บอกหลวงปู่ขายคอนโดให้ได้อ่ะ
ครับอันนี้ก็ มาถึงตรงนี้ปุ๊บ เหรียญก็หล่นตรงนี้แล้วก็จีวรก็หล่นแล้วก็ กระดาษก็เอียงไปก็เลยผมขออธิษฐานหลวงปู่ ตรงนี้เลย
ครับ เลขโชว์เลขนิดนึงพิทัศน์และอธิษฐาน ครับ ไง
อันนี้เลขบาร์โค้ด
อุ้ยตกอีกแล้ว ลางหรือเปล่าอ่ะอีกแล้วทวน
อันนี้จะเป็นบาร์โค้ดองค์นี้
ครับ
สำหรับองค์นี้707องค์นี้
707องค์นี้นะครับ
ครับ 707ที่ตกครั้งแรกก็คือเปิดเลย
ไม่รู้จะได้ใครพิทัศน์เขียนพิเศษด้วยนะครับนี่
ครับ แต่องค์นี้ตก เป็นครั้งที่3แต่ผมไม่ได้แกะกล่องออกก็คือเขาไม่เปิด
ไม่แตก
ก็เลยเป็นองค์ที่2
แต่องค์แรกแตกเลย
ครับองค์แรกนี่คือเปิดแล้วก็แตกนิดนึงแต
กรอบแตก
กตรงนี้ครับนิดนึง
ไม่เป็นไรครับพอเรา
ครับแล้วก็ราคาวงก็เขียนไว้ตรงนี้คือ 499ออกลาวไปแล้ว
499 ออกไปแล้วบ่
ออกไปแล้ว99
โอ้โหไม่เป็นไร
แล้วก็บาร์โค้ดก็707
707
ครับหรือจะเอาไป
ลาวก็ได้เนาะ
ลาวก็ได้วัน
ครับ7วันนี้บ่
นี้ลาว
โอ้707
ครับ
อ่ะ
ทันไหมนอก
ทันเนาะ FC
ครับ
เดี๋ยวส่งให้เจอ้อยเลย707เจ้าของที่ เดี๋ยวส่ง FC ดูแล้วกดแชร์กดไลค์กำลังใจอธิษฐานจิตและพิทักษ์งาน
แล้วก็อธิษฐานจิตสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมโพธิสัตโตมหาคุโนมหิสิโกมหาลาโภอังโภเชมิ สิทธิลาโภนิรันตรังพุทธังสิทธิธัมมังสิทธิสังฆังสิทธิอริยะอุโสสัมปโนอิติปิโสนะโมพุทธายะอิติวาสิทธิมหาบันดาลสัจจังปสิทธิเม สาธุสาธุละเอา สาธุสาธุเอาไว้กดเจ้าเยอะปอกทางไอ้ปอกเกได้เราวันเปรได้เราบันปีได้เราบันตนอบ บักครั้งนี้คุณเจ้าบ้านมอต้องปี36ก็ คอยรอปกปักรักษาคุ้มครองดูแลลาบ้านระบอกนี่เราก็ โชคกดเรียบเธอจีรัวซีเมียนบ้านคือไอ้บ้านตันกันปรารถนาก็โชคกดเรียบเราตัวตาก็เรียกลาปลอดภัย คือไอ้กบาลนุคือไอ้ตัวคนไรนุคือคน ธุรกิจหน้าที่การงานก็เจริญรุ่งเรืองเดินเราเอาบาทบองในเสาติด ปกไป ปกป้องคุ้มครองปกปักรักษาหลวงปู่ดูแลตลอดปีตลอดไปเด้อเรา ปลอดภัยเชียร์เราสบายใจ
ค้าขายก็ขอให้ขายดี ใครได้ไปบารมีรักษาหลวงปู่ปกปักรักษาเด้อ ดูแลบริวารทุกคนทุกท่านนะครับสาธุสาธุ อ่ะ
เหงื่อแตก
เหงื่อแตกเลย ก็คือชุดนี้ก็คือชุดแบบ หมดแล้วหมดเลยพี่ท่านไม่มีอะไรใช่ไหมตอนนี้ไม่มีแล้วเรียนหลวงปู่จนมันเหลือไม่ถึงร้อยเนาะ
ครับถ้าชุด หมดก็คือหมดเลยพี่
ตอนนั้นไม่น่าจะเหลือถึงร้อยของผมน่าจะเหลือ
ก็ผมก็เหลืออยู่ประมาณ50
ไม่ถึง อ๋อไม่ถึงร้อย
ครับแล้วก็มา 50ผู้ช่วยเอามา20ประมาณไม่เกิน70 ไม่เกินนั้น
ประมาณ หมดแล้วหมดเลยเนาะ
ครับหมดเลย
รี
นอกจากรุ่นใหม่
บด่วนทุกคนชุดนี้จะแถมจีวรหลวงปู่สวงที่ท่านเคยใช้ ไม่ใช่ว่าท่านละสังขารแล้วเอามานะครับ
อ๋อ
ต้น
จีวรนี้ หลวงปู่ ให้ไว้ตั้งแต่ปี2536แต่ชุดใหญ่ผมจะเก็บ ไว้อย่างดีผมเอามาเฉพาะที่ผม
ที่เป็นที่ท่าน
มัด สายสิญจน์
ออกมาใส่สิญไว้
เอาไว้ ปกติผมพี่ไม่เคยเห็นหรอกเห็นแต่ชุดใหญ่ผม ก็เลยเอาสายสิญจน์แล้วก็มาตัด เอาไว้ใส่ถุง ครับ
ที่จริงไม่ต้องใช้เหรียญอย่างศักดิ์สิทธิ์แล้วครับของหลวงปู่
ครับ ก็คนที่ เคยได้บูชาเหรียญแล้วได้ไปก็อยู่ที่เราปฏิบัติ อยู่ที่เราศรัทธาสิ่งของศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ก็ไม่ได้ให้ใครง่ายๆครับ
อันนี้ครับถูกครับไม่มีไม่บูชาก็ยังไม่ได้เลยไม่มีเคยเปิด
ครับถึงมาบูชา ตัวต่อตัวผมก็ไม่ให้ถ้าหลวงปู่ไม่ให้ผมให้ไม่ได้
ครับ
ครับไม่ใช่ว่าเอาจีวรมาหน่อยเดี๋ยวจะบูชา1,000 2,000นั้นไม่ใช่ อยู่ที่หลวงปู่ ครับแต่อันนี้ก็คือมันจำเป็นจริงๆ
ครับหลวงปู่เปิดนะ
เพราะเศรษฐกิจแบบนี้บางที มากราบไหว้หลวงปู่ก็เราไม่มีธงมีธูปอะไรบางทีก็มีคนซื้อมาบ้างบางทีคนส่งมาบ้างอะไรเราก็ต้องหา
ครับ
แล้วก็อันดับแรกก็คือฟืนก่อไฟ
พื้นก่อไฟหลวงปู่
ครับแล้วก็มีที่ได้มาช่วยบ้าง อะไรบ้างแต่ฟืนนี้ต้องใช้ทุกวัน เผาทุกวัน เราก็ต้องหาเสริมสำรองเอาไว้ถ้าหมดแล้วเราไปหาไม่ทันแน่นอน ครับเพราะช่วงนี้หน้าร้อนด้วยแต่บางทีผมก็อาจจะใส่ ท่อนใหญ่ท่อนเล็กแต่กลางคืนผมจะใส่ท่อนใหญ่
ผสมกัน
ครับประสบกันอันนี้ก็ขอ ขอบคุณที่ขุมทรัพย์ที่มาเผยแพร่ไทยทำ ไม่งั้น ไม่รู้ผมจะไปหาปัจจัยที่ไหน
ครับผมโชว์อีกครั้งหนึ่งนะครับจบแล้วพี่ท่าน
ครับ อันนี้ก็คือ
อีกครั้งหนึ่ง เลข
เดี๋ยวบางทีอาจจะไม่เข้าเอ๊ะเลขคุณทัศน์ทำไมเยอะแยะอันนี้ก็คือ เลขเหรียญ ที่ผมถือมาแล้วก็ร่วงเนาะถ้าใครชอบตัวนี้ก็คือ707บางทีอาจจะไปลาววันนี้
ครับ707 ไม่รู้จะทันหรือเปล่าลงวันนี้
ครับ ครับแล้วก็ชุดหนึ่ง ที่ผมจะเสริมไปด้วย3ตัวเหมือนกัน
ครับ
5 3 2
532
ครับ
อันนี้คือเสริมไปแบบไม่ได้เขียน
แบบ
เขียนได้เล็ก
เขียนก็ได้พี่
เขียนอะไรก็ได้เผื่อ FC เดี๋ยวเราพูดแล้วไม่ได้เขียนอีก
ครับ อันนี้ลาวเหมือนกัน ลาวก็ได้ไทยก็ดี
เดี๋ยวเราจะมีโค้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
โค้งสุดท้ายไม่แน่ใจว่าจะเลขเดิมหรือเปล่าเนาะ532
ลาววันที่เดี๋ยวเขียนวันที่อะไรวันนี้วันที่เท่าไหร่ที่23บอก
ลงทันหรือเปล่าเนาะ23โมงนี่
เมษา
ครับ
68 รวมทั้งหมดเลย
ครับทุกคนประมาณนี้เด้อนะครับ แคปขยายหน้าจอ
707 กับ 532 เลขมาจากไหนอันนี้ผมขอไม่บอกเนาะถ้าถูกค่อยบอกทีหลัง
70
ถ้าไม่ถูกก็คือ
เงียบไป
เงียบไป เลขมาจากไหนผมไม่บอก
<laughs> ครับ ยังไม่บอกอ่ะ
ครับ ก็มี 2ตัวเหมือนกันก็คือคล้ายๆกับตัวนี้แหละ
ครับ ครับ
แต่เราไม่ต้องเขียนมันเยอะไป
เอาประมาณนี้นะครับ
หรือให้เขาเลือกเอาพี่
ให้เลือกเอาก็ได้
เนาะให้เขาเลือกเอาดีกว่า
ครับสวยเขาเลือกเอาพี่ทัศน์ ไม่เป็นไรนะใครชอบตัวไหนก็จัดไป
ครับไม่เขียนมัน90ครับ
ครับเขาเลือกเอาเนาะ
707 532 90
อ๋อครับ สุดท้ายนี้ก็โอเคนะพี่ท่านเนาะลำลากันไปนะครับ
ครับนี่ก็ ดูเราคุณศักดิ์สมุทรมาก็ขอขอบคุณ ที่ขุมทรัพย์พญานาคเนาะที่มาถ่ายทำ ทุกๆครั้งทุกๆคือทุกๆงวด
ทุกๆงวดทุกๆวาระนะ
ครับแล้วก็ขอขอบคุณพี่เป็นอย่างสูงที่ทำหน้าที่นี้ก็ขอให้พี่เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน เดินทางไปไหนหลวงปู่ปกปักรักษาคุ้มครองดูแลแคล้วคลาดปลอดภัยบางทีอาจจะ ออกทะเบียนรถที่ขุมทรัพย์ก็ได้ <laughs> อันนี้ก็ขอขอบคุณ
ครับ
FC ที่ดูชมที่ติดตามขุมทรัพย์พญานาคอีสานนิวแล้วก็ อะไรอีกที่
เพจสารนิวเพจขุมทรัพย์พญานาคนะ
เพจอีสานนิวแล้วก็ขุมทรัพย์พญา